กราบสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลากี่โมงไม่รู้ วันนี้ผมมาทำคอนเทนต์ อ่านเม้นต์แต่ว่าเป็นเม้นต์ ที่แบบว่าเป็นเม้นต์อีหยังวะก็เมื่อคืนเนาะผม นั่งอ่านคอมเมนต์ในแบบว่าคอมเมนต์คลิปผมอะไรเงี้ยก็ดูไปเรื่อยๆมันก็จะมีแบบพวกคอมเมนต์ที่แบบว่าอาจจะรีบพิมพ์หรืออาจจะแบบอะไรสักอย่างนี่แหละคือแบบผมอ่านแล้วผมก็งงต้องการสื่ออะไรอะไรเงี้ยก็เลยจะมาไล่อ่านให้ทุกคนดูแล้วก็จะเรียกเพื่อนๆพวกเราทุกคนอะมานั่งคิดวิเคราะห์มันแปลว่าอะไรแล้วเราจะไปดูกันว่ามันมีคอมเมนต์ไหนกันบ้างที่แบบว่าเป็นคอมเมนต์อีหยังวะ อย่างแรกเลยเดี๋ยวผมไปปลุกแต่ละคนก่อนว่าตื่นกันหรือยังนี่ตอนนี้เราอยู่รีสอร์ทที่ไหนสักที่ JK มา นี่พี่มีอะไรมาให้ดูเมื่อคืนไปนั่งดูคอมเมนต์
อะไรเมื่อคืนผมเห็นพี่ดู AV อยู่
เอ้ยเอา จะไปบอกเขาไม่ได้
เอ้ยพูดได้ปะเนี่ย อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่ได้เด็กแปะ มา
ไหน
มีอะไรจะให้ดู ไปนั่งอ่านคอมเมนต์เด็กๆกันเถอะเรามา
A few moments later.
นี่ทุกคนวันนี้มีอะไรแปลกใหม่มาให้ดูเมื่อคืนผมไปนั่งอ่านคอมเมนต์ช่องคือช่องผมอะไร
ว่างถึงนั่งอ่านคอมเมนต์เลยเหรอ
เอาแน่นอน
เจ๊คุณเหงาขนาดนั้นเลยเหรอ
เรา ก็ต้องมีอ่านคอมเมนต์แล้วก็แบบว่าปรับปรุงตัวเองว่าแบบเราต้องทำแบบไหนอะไรยังไง
มันปรับได้ด้วยเหรอวะ
อันนี้คือบทใช่ไหมที่ผมบอกไงว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ฮะ
ทำอะไรครับ
ผมนอนกับพี่ปื๊ด
ไม่ต้องพูด
เนาะพูดไม่ได้นะ
ทำอะไร
ไม่ได้
โอเคโอเคเก็บความลับไว้
โอ้โหผู้ชายอยู่หลายๆคนแบบนี้ผู้หญิงอย่าเผลอเดินเข้ามานะกูจะบอกให้
ก็ไปทางนั้น
ผมหมายถึงผู้หญิงผมหมายถึงผู้หญิง
เอา
ไม่หาน้ำกิน
อ๋อ
หิวน้ำ
ไม่นี่จะบอกว่าผมไปอ่านคอมเมนต์มาไปนั่งไหลอ่านคอมเมนต์มาแล้วมันจะมีคอมเมนต์แบบประเภทที่แบบว่า
ว่า
ขอเปิดไฟได้ไหม
มันเปิดหมดแล้วนะ
เอาเปิดหมดแล้วเหรอกูไปยืนตรงนี้แล้วกันมืดเหลือเกิน คือมันจะมีคอมเมนต์ที่บอกว่าอีหยังวะนึกออกไหมแล้วผมก็ไล่แคปมาประมาณเกือบ30คอมเมนต์เป็นประเภทที่แบบว่า เราอาจจะ IQ เราอาจจะไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึง
IQ เราอาจจะไม่ถึง
มันล้ำเกินไป
ใช่ก็เลยอยากให้ทุกคนมาช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าเขาต้องการสื่ออะไรให้เราอาจจะเป็นรหัสมอสอะไรสักอย่าง ปั๊บเขาให้นี่วาร์ปมาอยู่ตรงนี้เฉยกู
สวยจังเลย
มาเริ่มอ่านคอมเมนต์แรกเลยดีกว่า
บรรยากาศ
เอาเปิดคลิปแล้วเหรอ
เอาเปิดไปแล้ว
เอาก็เปิดเมื่อกี้ไง
เปิดข้างบนเมื่อกี้
เอาเมื่อกี้มันเดินไปเรียกไม่ใช่เหรอ
เอาก็เดินไปเรียกแล้วก็เปิดไปด้วยมาคอมเมนต์แรกเลยดีกว่า
เป็นไร
อันแรกนะคะคอมเมนต์บอกว่าพี่ปื๊ดทำอะไรพี่ไม่มีอลิสานะ
อันนี้อาจจะยังไม่มีอะไร
ฮะ
หนูไม่ได้ติดตามแน่ไม่
ฮะ
ฮะ
มัน
นี่
อลิ
คืออะไร
อะนี่
สามันเป็นโค้ดอะไรหรือเปล่า
อลิสาคือใครวะ
พี่ปื๊
สาระหรือเปล่า
ดทำอะไรพี่ไม่มีอลิสานะหนูไม่ได้ติดตาม
อลิสานะ
แน่ไม่พี่ปื๊ดทำอะไรพี่ไม่อลิสา
แหน่ไม่
ไอ้อลิสาเนี่ยแสดงว่าเป็นคำที่ผิดมาจากคำอะไรสักอย่าง
มืออีสาน
พี่ไม่มีสิทธิ์หรือเปล่าพี่ไม่มีสิทธิ์นะ
ฮะ
พี่
ว้ายเป็นคนไม่มีสิทธิ์
ไม่มีสิทธิ์นะ
นะ
ไม่ได้ติดตามแน่
หนู
ไม่
ไม่
อ๋อหนูไม่ติดตามแน่ไม่
ติดตาม หนูจะไม่ติดตามแน่
คือถ้าใครรู้ตัวว่าพิมพ์อันนี้มา พิมพ์มาใหม่หน่อยนะ กูอยากเข้าใจเขาว่าอลิสาได้แหละมา
อะไรนะ
งงอ่ะ
ถ้าเกิดพี่ปื๊ดไม่มี
อลิสานะ
อลิสา
อลิสานะหนูจะไม่ติดตามก็คือถ้าพี่ไม่มีสิ่งนั้นนะเขาจะไม่ติดตามพี่
แล้วกูไม่มีอลิสา
ไปตามหาอลิสาของมึงนะไปตามหาอลิสาของมึง
โอเคน้องเดี๋ยวผมจะไปตามหาน้องอลิสา
มันอาจจะเป็นสิ่งของก็ได้
มันใช่เหรอวะ มาคอมเมนต์ต่อไปเลยดีกว่ามีรีวิวได้ยินเสียงมาแต่ไกลหน้าบ้านหนูหนูบอดบ้านหนูบ้านหนูหนูมองแม่งบัดเนี่ย
มีหนูกี่ตัวในนี้
เอามึงอ่านดิ
มันมีหนูกี่ตัวเมื่อกี้เนี่ยหนูเป็นหนู
ขอโทษ
มึงอ่านดิ
อ่ะ
มีรีวิว
อืม
ได้ยินเสียงมาแค่ไกล
อืม
เฮ็ดเหี้ยแม่งเหมือนมาเป็นกรอ่ะ
โอ้สุนทรภู่
มีรีวิวได้ยินเสียงมาแต่ไกล
แน่
หน้าบ้านหนูหนูบอดบ้านหนูหนูบอดหนูบอด
สัมผัส
อะไรวะ
เป็นสัมผัสนอนหนูเอาสัมผัสสระอูนอนหนู
ก็คือเขาได้ยินเสียงอะไรสักอย่างมาแต่ไกล ตรงหน้าบ้านเขา
อืม
อาจจะเป็นหนูเพราะว่าหนูหลายตัว
แล้วเกี่ยวอะไรกับคลิปพี่ปืนปะ
นั่นน่ะสิ
พี่หนูหรือเปล่า
แล้วหนูบอดหนูด้วย
หน้าบ้านหนูหนูบอดบ้านหนูบ้านหนูหนูมอง
อืม
หนูมองหนู
น้องเขา
น้องมองอะไรอ่ะ
น้องเมาแล้ว
มาต่อไปขออ่านบ้าง
อ่ะมิสเตอร์แปะอ่าน
เอาที่อยู่กับพี่บอยจะพูดกันให้หน่อยค่ะ EP 3ค่ะ
เอา
เอาที่อยู่กับพี่บอย
บอย เอาพี่หนูกับพี่บอส
อ๋อ อันนี้ผมเข้าใจ นี่เข้าใจ
อ๋อ
ฮะ
ก็คือเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอันนี้เข้าใจเอาพี่หนูกับพี่บอสใหม่หน่อยค่ะ EP 3อันนี้น่าจะหมายถึงคลิป
คลิปอะไร
10วิธี
อ๋อ10 วิธี
10 วิธี EP 3อันนี้เข้าใจแต่ว่า
อ๋อ
รีบพิมพ์ไปหน่อยน้องรีบพิมพ์ไปหน่อย
นิ้วเบียด
มาคอมเมนต์ต่อไป
ผมหาเดี๋ยวผมขอดู
อ่ะ อันนี้ยาว
มาเป็นกรอีกแล้วคืออยากจะบอก ลิขิตรักที่แบบไม่ต้องใส่หน้ากาก สัตว์อะไรที่มัน ฮะ ลิขิตรักที่แบบไม่ต้องใส่หน้ากากสัตว์อะไร
ที่มัน
ที่มัน หนูอยากเห็นหน้าพี่แอด
ฮะ
พี่ปืนหรือเปล่าพี่แอด
อยากเห็นไม่แอด แอดสุดๆได้นะคะหนูอยากรู้มาก
แอคเหรอ พี่แอดคือใคร
พี่ก็อยากรู้มากเหมือนกัน
พี่แอด
เอาไม่ดี
เดี๋ยวนะมันเขามีเว้นมา2ประโยคลิขิตรักที่แบบไม่ต้องใส่หน้ากากสัตว์อะไรที่มัน
อ่า
เรามาแปลความหมายประโยคนี้ให้ได้ก่อน
ลิขิตรักคำแรกก่อน
ลิขิตรัก
ลิขิตรักที่แบบไม่ต้องใส่หน้ากากอาจจะเป็น
มันเหมือนนิยายเลยสักอย่าง
อาจจะแบบหนูอยากดูคลิปที่แบบไม่ใส่หน้ากากเหรอ
เออหรือแบบว่า
ลิขิตรัก
ลิขิตรัก
ลิขิตรักที่ไม่ใส่หน้ากาก
อ๋อแต่เขาใช้คำว่าลิขิตรักมาเป็นแบบเหมือนไฮไลท์ไงทำให้มันน่าสนใจในการเปิดประโยค
อ่ะแล้วไงต่อ
ประโยคต่อมาหนูอยากเห็นหน้าพี่แอดสุดๆได้นะคะหนูอยากรู้มาก
พี่ปืนหรือเปล่า เพราะสระแอกับปอป่ามันไก่มันไก่มันไก่
ปื๊ดก็แอด
เอ้ยสระแอ
มันไก่
มันไก่เหรอ
ไม่สระแอกับปอป่ามันใกล้กัน
อ๋อใช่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 อ่ะคำว่าแอดอาจจะมาจากคำว่าปื๊ดตรงที่คำว่าสระแอเป็นปอปลาออ่างเป็นสระอึ
เออ
อ๋อเออ
เออ
เลขไม้ตีก็จะเป็นเออนั่นแหละไม้ตีดอเด็ก
อันนี้ก็คือรีบพิมพ์เหมือนเดิมก็อยากเห็นนะพี่ปื๊ดสุดๆนี่แหละโอเค
เออ เออหนูอยากรู้มากแต่อีคำว่าหน้ากากอันแรกๆงงมากเลย
มา คำต่อไปเคยเลยหยิกแมวแล้ว
<laughs>
แมวผิดเลยวะ
ไม่อาจจะเป็นคลิปจิ้นอะไรสักอย่างแล้วแบบเขินเลยหยิกแขนแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
แขน
อุ้ยที่เขาว่าแมว
อย่างเงี้ย
พี่ก๊อต
ผิดอะไร
ผมว่าอันนี้ใช่
เออ
แต่เขินเลยหยิกแมวแล้วคืออะไร
หยิกแมวแล้ว
อ๋อเขินเลย
ไม่ อาจ
หยิกแขนแล้ว
อาจจะจิกหมอนก็ได้หยิกแขนอะไรอย่างงี้ก็ได้อะไรอย่างงี้เออ
เออว่ะเฮ้ยพี่ก๊อต ความเป็นไปได้อันนี้
จะไม่ฉันเขินบ่อยไงจิกหมอนบ่อย
หรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ถ้าหยิกแมวแมวตบบอกเลย
ไอ้ เดี๋ยว กูสงสารแมว
ไอ้น้องข้างล่างนี่อยากเขินแล้วมือไม้สั่นไง
อืม
เขินจริงนะเนี่ย
เออผมว่าเขินจริง
เบื้องหลังต้องแล้วขอนะอันนี้เข้าใจคือเขาขอดูเบื้องหลัง เบื้องหลังนี่คือเบื้องหลัง
อ๋อเบื้องหลัง
อ๋อ
ต้องแล้วขอนะ
เป็นสำเนียงเลย
ต้องแล้ว
อ๋อเบื้องหลังต้องมาแล้วนะ
ต้องมาแล้ว
เอ้ยเรามาทายได้ไหมว่าเป็นคลิปอะไรอันนี้ผมว่าเป็นคลิป10วิธีอยากดูเบื้องหลัง
ขอร้องแล้วนะ
มาคอมเมนต์ต่อไปเด็กบ้านอ่านอ่ะ
พี่ปืนกลับมาเป็นสองตัวเอง แล้วก่อนหน้านี้เป็นสอง อังกฤษ
แมม
อะไรวะเนี่ย อ๋อช่องก่อนหน้านี้พี่โดนแฮ็กเป็นช่องอังกฤษไงตอนนี้เป็นช่องของพี่แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวนะพี่ปื๊ดกลับมาเป็น
เออเลิศ
ช่อง
ช่องตัวเอง
ตัวเองแล้ว
แล้วก่อนอันนี้เป็นช่องของคนอังกฤษ
เออ
อ่า
อ๋อโอเค
อ๋อใช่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 
เฮ้ยเยียบ
เออว่ะเว้ย
ภาษาคือ
JK เข้าใจว่ะ
ตอนแรกแม่งเทรดหุ้นอยู่
ขออ่านอันนี้ได้ไหม
กะว่าจะเลิกเล่น YouTube แล้ว
หนูขออนุญาตรูปพี่ไม่ใส่หน้ากากนะคะ
นัก
หนูขออนุญาตลูกพี่ไม่ใส่หน้ากาก
หนูขออนุญาต
อันนี้เข้าใจแต่ว่า
น่าจะอยากเห็นแบบไม่ใส่หน้ากากหรือเปล่า
ไม่
ขอรูปปื๊ดที่ไม่ใส่หน้ากาก
ขออนุญาตเอารูปที่ไม่ใส่หน้ากาก
อ๋อให้ผมให้เขาอะไรเงี้ยเหรอ
เออมั้งแหละ
หรือเขามีรูปพี่ไม่ใส่หน้ากากหรือเปล่าพี่ไปเปิดหน้าที่ไหนมา
เฮ้ย
กูไม่รู้
งั้น
เออ
หรือ
ประจานเลย
อันนี้ข้ามอันนี้ข้ามเลย
ว่าหรือว่า หรือว่า
อันนี้ข้ามไปเลยเมียกูหรือเปล่าดูดิ
โอ้โหอันนี้ยาวอุ้ยอันนี้ยาวจังอุ้ยขออ่านยาวๆได้ไหมขออ่านยาวๆอยากอ่านยาวๆ
อันนี้โคตรยาวอ่ะ
น้องผมบอกว่าหลงตัวเองอะพระรองนี้ก็ผิดตลอดแหละฮ่าฮ่าฮ่าทั้งหล่อทั้งดีใครๆก็อยากได้ใช่ไหมล่ะ
อุ้ย
อันนี้มาอวดตัวเอง
พี่ แต่เขาก็ไม่เอาอยู่หยอก
ไม่ อันนี้หมายถึงใคร
อันนี้คลิปอะไรอ่ะ
อันนี้เหมือนบอกตัวเองว่าตัวเองอ่ะอวดหล่อก็คือเป็นแค่ตัวสำรอง
พระรองคือใครวะ
แต่พระรองอ่ะในความเข้าใจผมเขาคงคิดว่าพี่ปื๊ดเป็นพระรองส่วนบอสเป็นพระเอก
อ๋อ
พระรองหมายถึงผม
ใช่ใช่เพราะว่า
น้องผมบอกว่าหลงตัวเองอันนี้คือน้องเขาบอกว่า
พี่อย่าหลงตัวเอง
กูเนี่ยหลงตัวเอง
อืม
อืม
พระรองนี่ผิดตลอดแหละอะทั้งหล่อทั้งดีอันนี้เริ่มชมอันนี้ชมผมไหม
ไม่รู้
ตอนแรกด่านะ
ไม่จมพระเอกก็เปล่า
ตอนแรกด่าอันนี้ชมใครไม่รู้นะ อันนี้ก็อีหยังวะอีกเม้นหนึ่งแล้วก็เม้นต่อไปโหอะไรวะเนี่ยมีทั้งอีโมจิมาเต็มเลย
อีโมจิอย่างเยอะ
หัวใจเป็ดไก่กา
เดี๋ยวผมอ่านและแน่รับ อีโมจิปลาหมึก2ตัว ความต้องการน้ำซุป อีโมจิพวกใบไม้อะไรเต็มไปหมดแล้วก็
คิวตั้งแคมป์ว่าวะมีน้ำซุปด้วย
แฮวันมาฆบูชา อะไรอ่ะ
แห่วะ
ค่ำ มึงอ่านดิ ค่ำสาวไงอะไรวะ
เฮวันมาฆบูชา สาสาวงาย ใฝ่พระไทยใฝ่ ใฝ่พระไทยใฝ่
แปลยากเลยทีนี้กู แบบ
ไม่หรือเขาให้เราสวดที่อยู่สักอย่างวะ
เออวะ หรือมันเป็นคำอะไรอย่างหรือ
รหัสลับเหรอ
พี่โดนของละ
เอ้ยแต่ว่าโทรศัพท์บางคนอะเวลาพิมพ์ไปอะมันจะมีคำแบบ
แก้เอง
เวลาเราพิมพ์ผิดปุ๊บมันจะแบบ
คำเอง
สิริ
หาคำที่แบบคล้ายๆกับคำนั้นมาแทรกมาแล้วคนไม่ดูก็กดส่ง
เออ
แต่มันแก้จนความหมายเปลี่ยนขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
ไฟ
ระวังระวังนะระวังโดนของเขมรนะ
มันไม่มีเขาเคิงมันไม่มีเขาเคิง
เขาเคือง
เขาโคงอยู่
นี่ไงอีหยังวะ แม่งมันโดนอีหยังวะเข้าสิงอะ
ขนาดพูดยังแบบไอ้นี่เลยอะ มาอันนี้สั้นอันนี้สั้นทำมือให้คนใบหรอฮ่าฮ่าหยอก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 
ทำมือให้คนใบ้
ทำมือให้คนใบ้อันนี้น่าจะเป็นคลิป challenge ไหนสักคลิป ทำมือให้คนใบ้ไม่ถึงใครอ่ะ
อ๋อ
นี่เขากำลังใบ้เราอยู่
หยอกหยอกหยอกอันนี้ไม่รู้อันนี้งง
เอางง
มาอันนี้ยาว อันนี้ต้องให้คน IQ สูงนิดนึง JK
JK
ไอคิวสูงเนี่ยนะ โอ้โห
อ่านฟัง
พี่เคโอ้โหเลยอ่ะ
เปิดค่ะขอให้พี่เปิดค่ะ ชอสอบ ได้ดีกว่านะครับเพราะมันเป็นความรู้ความสามารถที่จะได้
อะไรวะ
ไอเนี้ยแหละโค้ด เนี่ย
ไอ้เชี่ยมีโค้ดด้วย
เหมือนจะบอกอะไรเราสักอย่าง ว่าแบบอย่าไป กดดัน จะดีกว่า
อย่ากด
เพราะว่ามันเป็นความสามารถที่จะได้
อ๋อ
ขนาดกูอธิบายยังงง
คือเขาอะอยากให้พี่แบบว่าเปิดหน้ากากคือที่พี่ใส่หน้ากากเพราะแบบมีเขินอายแต่มันก็เป็น character ไปแล้วแต่ความหมายคือเขากลัวพี่ถ้าถอดหน้ากากออกเขาจะกดดันเขาบอกให้พี่ไม่ต้องกดดัน
อ๋องั้นพี่ถอดเลย
ประมาณนั้นอาจจะประมาณ
อ๋อ
อาจจะแบบหนูรู้ว่าพี่มีความสามารถอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อ่า
และไอ้แบบตรงเตี้ยอะไรเงี้ย คือเขา
ภาษามอส
หรอเขาพิมพ์แบบให้มันยาวๆอย่างเงี้ยหรอแล้วก็อันนี้พี่ไม่เคยมีใครเลยนะพี่แต่ว่ามันก็ไม่มีความคิดว่ามันเสียเวลาแล้ว
ฮะ
พี่ไม่ เคยมี
What the ผมไม่เคยถ่ายคลิปช่องไหนแล้วปวดหัวขนาดนี้มาก่อน
พี่ไม่เคยมีใครเลยนะพี่แต่ว่ามันไม่มีความคิดว่ามัน เสียเวลาแล้วไม่เคยมีใครทำเลยนะพี่หรอ
โอ
แต่ว่ามันก็ไม่มีความคิดว่ามันเสียเวลาแล้วอุ้ยอันนี้งงว่ะ
้ เขาอาจจะบอกว่าแบบ
อืม
มันไม่มี ยูทูบเบอร์คนไหนช่องไหนที่เขาถ่ายแบบนี้แต่พอถ่ายไปแล้วมันก็ไม่
ช่อง อ่าฮะ
ไม่เสียเวลา
ให้เสียเวลาไปเฉยๆไม่มีความรู้อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อืม
ไม่มีความคิดว่าเสียเวลาแล้ว
แล้วตกลงมันชมหรือว่ามัน
ชมแหละ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วแต่มุมมองเราแหละ
ผมว่าชม
เออ
อ่ะ
ชมว่าปื๊ดเป็นคนโง่
มาคอมเมนต์ต่อไปเลย
อ่ะดีฉลาด
เอา อย่าไปขยี้สิ พี่โป๊ะนี่คำแรกก็ใครก็ไม่รู้
เนี่ย
พี่ปุ๊
พี่ปูหรือเปล่า
เออพี่ปุ๊หรือเปล่าพี่โป๊ะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงคะ
อ่าโอ้กูรู้เลย
หนูดูไม่ออกว่าเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงครับพี่ปุ๊กอ้าว
เอาพี่โทรหาพี่ปุ๊เลย
พี่ปูแหละ
พี่ปุ๊ตอบเลย
อ๋อในคลิปไอ้นี่คลิปทหารเพราะว่าจับใบดำใบแดงคือเอาผู้ชายมา
อือ ใบดำใบแดง อ๋
แล้วพี่ปุ๊มาเด็กคอมเมนต์เยอะว่าแบบเอ้าสรุปพี่ปุ๊เป็นผู้ชายเหรอคือพี่ปุ๊เขาเหมือนผู้ชายแต่เขาเป็นผู้หญิงทุกคน
อ
อืม
บ้า
ดูไม่ออกฮะ
เขามีไข่ยืนเยี่ยวอยู่เลย
เอาเหรอใช่เหรอ
อันนั้นชันอันนั้นชันหรือเปล่า
เคยเห็นเหรอขอแล้ว
<laughs> โอเคคอมเมนต์ต่อไป ขนาดนั้นหนูยัง ทานนะแต่หน้าเองไม่ได้ทั้งตัวเลยอ่ะพี่ปุ้ยผิด
ปุย
ปุ้ยคือใคร
อาจจะเป็นคลิปที่แบบว่าเราไม่กล้ากินหน้าเหรอเขาเลยบอกว่าขนาดหน้าหนูยังทานได้นะแค่หน้าเอง ไม่ได้ทั้งตัวเลยอ่ะพี่ปุ้ยผิด
คลิปอะไรอ่ะ
ใครคือปุ้ย
ไม่รู้คลิปอะไรวะ วันเสาร์เวลาแม่บ้านเกษตรกรที่ปลูกอยู่กับความต้องการของคุณได้อย่างไรก็ไม่รู้ว่าใครจะมาถึงแล้วครับขอบคุณมากนะคะ จะไปไหนมาไหนต้องด้วยจะไปไหนมาไหนด้วยกันทั้งสองข้างทางมีเหล้าขาว เนียนกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติไม่แตกต่างหน้าแบบนั้นเลยเหรอครับเนี่ยนะ
เนียนกระจ่างใส
เหล้าขาวเนียนกระจ่างใส
อันนี้โฆษณาหรือเปล่า อันนี้โฆษณาหรือเปล่า
ตอนแรกเป็นแม่บ้านเกษตรกรที่ปลูกสักพักเดินเคียงข้างกันไปกินเหล้าขาว
อืม
โอ้แต่เขามีความออร์แกนิกนะ
และกินเหล้าขาวยังไม่พอกินเสร็จปุ๊บน่าจะเนียนกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติแบบไม่ต้องแต่งหน้า
เนี่ย
รีวิวได้ไหมครับมันเป็นความจริงหรือว่าเขาพูดโม้ไป
อยากรู้ก็นี่ดูหน้า
เอาอยากรู้ก็ดูนะ
mr.pued เนี่ย
กระจ่างใสมาก
เหี่ยว
พอดคำที
พอคำทีพอกันทีเงี้ยเหรอ
ไปถึงพี่ให้พี่ดูดพอร์ตให้คำหนึ่ง
ขอดูดไปคำหนึ่งเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะเป็นพอกันทีป่ะ
เออพอกันทีหรือเปล่า
อ๋อเออพอกันที
อ่า
อันนี้ยาวอยู่ปิดไฟทำไมต้องทำเพลงด้วยอะทำอย่างอื่นก็ดีดิตอนนี้ขับรถทำไงเข้าเป็นห่วงแล้วก็ร้องไห้บนอีก
อันนี้เขาบ่นแฟนหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เออ
ปิดไฟทำไมต้องทำเพลงด้วย เรามีปิดไฟทำไม
คลิปแล้วปิดไฟวะ
อะทำอย่างอื่นก็ดีดิตอนนี้ขับรถทำ ไงเข้าเป็นห่วง
ฮะ
เข้าเป็นห่วง
ขับรถคลิปกูมีขับรถด้วยเหรอวะ
คืออะไรวะ
นี่ไง
เข้า
ลงโทษพี่เมย์เมื่อกี้ไง
ฮะ
ฮะ
ที่ขับมอไซค์แล้วเอาที่หนีบ
ไม่แล้วดับแล้วปิดไฟ
อ๋อ
แล้วปิดไฟคืออะไร
คืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
เป็นห่วงแล้วร้องไห้บนอีก แล้วร้องไห้บนอีกโอ้ยปวดหัวว่ะ
พูดจริง
ไปนั่งอ่านเมนเมื่อคืนอ่ะคือแบบนั่งปวดหัวจนแบบอยากให้ทุกคนมาปวดหัวด้วย <laughs> มาวิเคราะห์ด้วย
โอ้ตอนนี้ก็เวลา ตี 5นะครับกำลังจะเช้า
อันนี้พูดถึงพี่เมย์ พี่เมย์ก็มึนคนท้อง
อ่ะ
เหมือนคนท้องหรือ
เหมือนคนท้อง
บ้า
เฮ้ยเฮ้ย
บอก
คนท้องเขาไม่ได้ตูดใหญ่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ปกติเขา
ไม่คนท้องตูดใหญ่
ปกติคนท้องก็จะท้องตรงนี้ไงพี่เมย์ไปท้องที่ตูดพี่เมย์ไปท้องที่ตูด อ๋อมีอยู่สองคนในนั้นลูกแฝดลูกแฝด
อ๋อลูกแฝดเงี้ยเหรอ
มึงรับจบเองนะ
ไม่เกี่ยวฮะ
โอเคอันนี้ พี่เปิดโคตรตลกไม่มีใครเป็นแฟนกับพี่เบิร์ดเฉลยหน้าที่ของเราไม่ชอบ
พี่ปื๊ด
พี่เปิดหมายถึงพี่ปื๊ดหรือเปล่า
พี่ปื๊ดโคตรสนุก
พี่เปิดโคตรตลก
พี่ปื๊ด
ไม่มีใครเป็นแฟนกับพี่เบิร์ด
พี่ปื๊ด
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 เฉลยหน้าที่ของเราไม่ชอบ อาจจะเป็น feel แบบว่าเพราะว่าไม่มีคนชอบเพราะว่าปิดหน้าหรือเปล่า
ไม่รู้
ไหม
เขาอาจจะถามว่าพี่ปื๊ดโสดหรือเปล่า
เออ
นะ
เออ
อ๋อ
เอาพี่ก็ตอบไปถีโสดไหมอ่ะ
โสดครับ
เย
หรอ
เดี๋ย่ว
แล้วเจ้าของสกูปปี้คนนั้นคือใครวะ
ไม่
อุ้ย
เฮ้ยแล้วคนอยู่ในเกมอ่ะ
ตัดออกแล้วตัดแล้วอย่าพูด
คอมเมนต์ต่อไป
เอาไม่ใช่เหรอไม่ได้เหรอ
น้าแปะเหล่อ
ฮะ
ฮะ
น้าแปะเหล่อร้านหนูม่วงคำหลู่
เขาด่ามึงเสลอ
หลอกหรือเปล่า
ฮะ
นาแป๊ะหรอหรือว่าคำลู่คอมเมนต์ไหนวะ
นั บแปะหล่อรักหนุ่มม่วงคำหลู่หรือเปล่า
ไม่ใช่น้าแปะเหล่อร้านหนูม่วง
หลอกหรือเปล่า
หลอกหนูมาคำลู
อ๋อหลอก
น้าแปะเหลื่อยเหล่อ เหล่อมันเป็นคำว่าเลอมันเป็นคำว่าเหลอเหลอ
นะแปะ
มันเป็นคำว่าเหลอ
สระเอลอลิงไม่
เหลอ
เหลิงเหรอ
เหลอเหลอแล้วก็ยอยักษ์อะ
เอกออ่างยอยักษ์
นาแป๊ะเลยเห
เลย
อ๋อ
รอ
เลออยเลออยเลออย
มึงเรียนที่ไหนเนี่ย
เลือกหรือเปล่า
เลือกเออ
นะแป๊ก
เลือก
หนูม่วงเปิด
เลือกหนูม่วง
ร้าน
ร้านอะไร
คำหลู่
ร้านหนูม่วงคำ
เลือกหลาน
เออนั่นน่าจะเป็นผมแบบ
นะแปะเลือกหลานหนูม่วงคำหลู่
เข้าข้างหลานตัวเองป่ะเขาก็เลยคอมเมนต์แบบเออ
น่าจะเป็น มาคอมเมนต์ต่อไป
มันก็หลานผมอะก็หลานผมอะ
หนูหมู่ขี้กระเดือน
ฮะ
ตายแดด <laughs> อันนี้ผมเข้าใจเดี๋ยวอธิบายก่อนมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งที่เป็นคลิปทหารแล้วให้ไปตั้งชื่อหมู่ของแต่ละหมู่จำ
ที่กระเดือน
อ๋
ได้ไหม
อ๋อ
อ
แล้วเขาก็อาจจะบอกว่าหนูเคยอยู่หมู่
เขา คือหมู
ขี้กระเดือนตายแดด
ไก่เดือนตายแดด
เออ
คืออะไรวะพี่กระเดือน
ขี้กระเดือนก็คือไส้เดือน
ไส้เดือน
ไส้เดือนไส้เดือนตากแดดตาย
ภาษาอีสานเรียกขี้ไก่เดือน
ขี้ไก่เดือน
ขี้ไก่เดือนตากแดด
มาอันนี้ยะอันนี้อะไรอ่ะงานเดีย
ยาก ชะชักงานเดียวชักงานเดียว
อาจจะอยากก็ได้
งานเดียวหรือเปล่า
ยอหญิงหรือชอกระเชอวะชอกระเชออยู่ใกล้กับอะไรอ่ะก็ไม่เข้าใจ
จะหรือเปล่าวะเพราะชอช้างกับจอจานก็ใกล้ๆกัน
ก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
เอากูมาทำอะไรเนี่ยเอากูมาทำอะไรเนี่ย
คดีบาร่าไงคะ คดีบาร่า
<laughs> ขับปั่นคาบาร่าหรือเปล่า
ไม่ใช่
คาปิบาร่า
คาบิบาร่า
อ๋อคาปิบาร่า
สัตว์น่าจะเป็นคลิปเดินหาสัตว์หรือเปล่า
อืม
อืม
แบบว่าผมไม่รู้ว่าตัวนี้คืออะไรเขาก็เลยบอกว่าอันนี้เป็นคาบิบาร่าหรือ
คาบิบาร่า
เอาแล้วมึงไปเจอคาปิบาร่ามาเหรอ
เปล่า
อืม
ใช่
อ๋อเหรอ
ที่ไหน
อยู่สวนสัตว์จตุจักร
ที่ไหนวะ
อ๋อ
ตรงกรุงเทพอะที่ถ่ายคลิปตอนนั้นอะ
ไม่ซื้อมาวะเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหแพง พี่แป๊ะบอกตังแม่ให้หน่อยว่าถามปากกาได้ไหมหนูอยู่ป .4 แล้วก็เช็ดปากกาใครเด็ก14มึงปะเนี่ย
เด็ก14พี่แป๊ะแน่เลย
เออ
ชัดเจน
เด็ก
เดี๋ยว
บอกกันนะ
อะไรวะ
อ่านใหม่พี่แป๊ะ
สวัสดีครับ
พี่แป๊ะ
ทำส้นเท้าอะไรกันอยู่วะ
กำลัง
ผมกำลังอย่าง
ว่าอย่างว่าข้อความอยู่
ไม่คืออันนี้คือมาเม้นในคลิปผม แล้วมัน
เกี่ยวอะไร
มันไม่มีอะไรเชื่อมโยงกับคลิปผมเลยอะมิสเตอร์แป๊ะบอกตังแม่ให้หน่อยเหรอคืออะไรวะ
หลอก
ขอตังแม่หรือเปล่า
น้องหรือเปล่าดูเนี่ยมีหน้าด้วยเนี่ย
อยากซื้อปากกาอันใหม่หรือเปล่า
ผมไม่รู้จัก
ไปเลี้ยงเด็กที่ไหนมาหรือเปล่าเนี่ยป.4 ด้วย ไอ้นี่ไปเจอใน Roblox ป่ะ
ไม่ใช่
ชอบทำแต่คนอื่นและตัวและถ้าตัวเองและถ้าตัวเองเป็นตาเจ็บไหมลองลงโทษตัวเองก่อนไหมเผื่อมันจะเจ็บพอใจตาย
ไอคลิปหนีบหัวนมแน่เลย
ชอบทำคนอื่นแต่ตัวเองถ้าตัวเอง
ลองให้ตัวเองโดนตัวเองบ้างไหม
มีขยี้ อันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจอยู่ มาคอมเมนต์ต่อไปอันนี้พูดถึงพี่ก๊อต ตอนที่พี่ก๊อตออกมาจากห้องน้ำหนูก็นึกว่าพี่เล็ก ยังไม่จบ
เขาหมายถึงอะไรอ่ะ
ยังไม่จบเอามาใหม่ตอนที่พี่ก๊อตออกมาจากห้องน้ำหนูก็คิดว่าพี่เล็กแต่ไม่ใช่เพราะว่าเป็นพี่ก๊อตแต่ว่าพี่ก๊อตแค่เช็ดผมเฉยๆก็นึกว่ามีแค่ว่าเป็นผ้าเช็ดตัวคิดว่าเป็นพี่เล็กแต่พี่เล็กนี่คือใคร
พี่เล็ก
ใครคือ
เล็กเหรอ
อาจจะเป็น
เล้งเหรอ
อ๋อ น่าจะเป็นเล้งเปล่า
อาจจะเป็นพี่เล้งแต่ไม่ใช่เพราะว่าเป็นพี่ก๊อตแล้วพี่ก๊อตเอาผ้าเช็ดหัวใส่หัวเลยไม่เห็นหัวเป็นสีเขียวอะไรอย่างนี้ผู้พันวันอังคารป่ะ KFC
ฮะ ชวน
อ๋อมันเป็นโปรวันอังคารของ KFC ผู้พันวันอังคาร
ผู้พันวันอังคารป่ะ KFC
อันนี้โฆษณา
อันนี้ปะวะคลิปไอ้วิ่งวิบากป่ะที่เอาไก่ มากินอ่ะ
เกี่ยวอะไรกันวะกับผู้พัน
คอมเมนต์งงอีกคอมเมนต์หนึ่งนะผมไม่อยากให้ทุกคนรังแกพี่ผมเห็นไม่ชอบเพราะทุกตอนมาแรงๆก็มาอยู่กับพี่ใครเห็นด้วยมาทางนี้แม่บัดเนี่ย
อ๋อรู้แล้ว
พี่ชายน้องคนนี้อาจจะเห็นว่าแบบไม่อยากเห็นลงโทษแรงๆ
อันนี้ไปถึงใครก่อน
หมายถึงมึงเลยคือน้องๆเขาอาจจะหมายน้องคนนี้เขาอาจจะหมายความว่าพี่ปื๊ดอ่ะไม่อยากให้พี่ปื๊ดอ่ะลงโทษคนอื่นแบบด้วยความรุนแรงแบบ
เขา
เพราะว่า
เขาสงสาร
เพราะว่าเวลาที่พี่แบบว่ามาแรงอ่ะมาแรงก็คือแบบ ยอดวิวเยอะอะไรอย่างงี้ป่าวะแบบช่วงกำลังมา
เหรอ
ทุกคนเขาก็อยู่กับพี่
อ๋อ คุยเลยทีนี้คุยเลยทีนี้ มันใช่เหรอวะทำแรงเกินอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่แรงนะ
คอมเมนต์มาแล้วคอมเมนต์ในหัวเนี่ย คอมเมนต์อะไรคอมเมนต์อะไรไม่รู้อะไรเนี่ยอะไร
มานั่งอ่านคอมเมนต์
เมื่อคืนไปนั่งดูคอมเมนต์แบบอยากไปให้พิจารณาด้วยกันว่ามันจะสื่อ
ช่วยไขปริศนาอย่างเงี้ย
จะสื่ออะไรกับเราอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคอมเมนต์แบบประมาณเนี้ยแต่ละช่องมีไหมของพี่ก๊อตมีไหม
เนี่ยนั่งอ่านมาเยอะแล้วไม่มี
เอ้าไม่มีเหรอ
อ๋อมีนี่เป็นพี่น้องกันเหรอคะหนูฟ้าเพิ่งรู้หนูค่ะ หนูฟ้าชอบพูดคำว่าหนูค่ะแทนตัวเองค่ะ เดี๋ยวอะไรอย่างนี้
หนูฟ้าหนูม่วงหรือเปล่า
เออ มันจะมีแบบได้เยอะ
เอาอย่างงี้เมนที่อีหยังวะที่สุดของพี่คืออะไร
เมนที่อย่างวะที่เคยอ่านมาเหรอ
พี่จะมีคอมเมนต์ที่แบบพี่รู้สึกว่าอะไรแบบอะไรวะเลยคือ
อ่า
จิ้นเจปั้น ซึ่งตัวพี่รู้สึกว่า
อุ้ย
ปั้นกับ JK จะจิ้นกันได้ยังไงแต่ พี่ก็จะลองจิ้นให้ดูแล้วกันพี่ก็จะลองจิ้นให้ดูแล้วกัน
อ๋อ
โยงมาเรื่องนี้ได้ไงก่อน
แต่เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
คือพี่ชายจะเป็นหัวเรือให้เลยใช่ไหม
ไม่พี่แค่สงสัยพี่เลยอยากจะลองต่อเรือดูว่า
อ๋อ
พี่กำลังต่ออยู่เจปั้นว่างั้น อ๋อแล้วก็มีคอนเทนต์คอมเมนต์หนึ่งที่แบบจำขึ้นใจเลยอันนี้เรื่องจริงด้วยไม่ได้แต่งขึ้น อีเม
อุ้ย
อ๋อเออจริง
เอองงมาก
เยอะมากเลยด่าพี่เมย์อย่างเงี้ย
ด่าพี่เมย์
คือซึ่งผมจะบอกน้องๆว่าเฮ้ยเวลาดูอะเวลามีอารมณ์ร่วมอะไรอย่างเงี้ย ถูกแล้วคอมเมนต์ต่อไป สนุกดีอะมันดีอะชอบ
คอมเมนต์นี่อย่างวะของผมคือคอมเมนต์ไอ้เมื่อกี้ไอ้ที่มันพิมพ์อะไรไม่รู้เรื่องที่ JK อ่านอะที่แบบว่า
ภาษามอญ
เออภาษาอะไรสักภาษาหนึ่งอะ
แต่คอมเมนต์ผมอะไรหยิกแมวหยิกแมวอะฮะจริงชอบจริง
แล้วก็มีคอมเมนต์นี้ด้วยปื๊ดเกี่ยว
หยิกแขนแล้วอะ
ฮะ
กับปื๊ดอะที่อยู่พี่บอกว่าพี่อู๋รู้ไหมคะว่า
อืม
หน้าพี่ปื๊ดหลุดแล้วตอนแรกพี่ก็ตกใจแล้วมันเขียนตอนหลังว่าหล่อมากเลยพี่ก็เลยอ๋อ
<laughs>
เข้าใจผิดเข้าใจผิด เข้าใจผิดมองดูผิดคนมา แล้วก็ตกใจแล้วว่าวิหน้าหลุดแล้วว่าปืนน้องชายหายแล้วพอมาหล่อมากเอ้ยเทียบผิดคนนี่หว่าเฮ้ย
ผิดคนแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่หล่อไม่หล่อไม่ใช่ครับ
อาจจะดูคนแล้ว
no no no
โน
ผิดคนเลยอ่ะ
ลบเลยนะคลิปนั้นแหละไม่ใช่ผม โอเคก็มีประมาณนี้คอมเมนต์ที่ผมไปหามาแต่ว่ามันมีเยอะกว่านี้นะแต่ว่าเอามาแค่นี้ถ้าเอามาหมดที่แบบว่าตั้งแต่ถ่ายคลิปมาคือแบบมันเยอะมากคือคลิปนี้น่าจะแบบหลายชั่วโมงเลยแต่ว่าเอามาแค่นี้ก็เยอะแล้วแหละ ประมาณนี้คลิปนี้
เหรอ
แค่นี้เหรอ
มีแค่นี้เลย
อุ้ยเราถ่ายตั้งแต่เช้าจนมืดเลยเนี่ยอ่านมาเนี่ย
เออไม่อัน
ไม่อันนี้จะเนี่ย6
นี้จะเช้าแล้ว
โมงเช้าแล้ว
อ๋อจะเช้าแล้วเหรอ
ใช่ครับตอนนี้ตี
เหรอ
5กว่า
โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็ประมาณนี้มาอ่านเม้นต์อย่างไว้ทุกคนดู
อ่า
ก็ด้วยความที่เป็นเด็กอะเนาะก็อาจจะรีบพิมพ์นู่นนี่นั่น
ครับ
สำหรับวันนี้
ให้ข้อคิดเขาด้วยอย่าเพิ่งติให้ข้อคิดเขาว่าต้อง
นะ
เออ
คอมเมนต์ยัง
อ๋อ
ข้อคิดดิ
ไง
โอเคให้เขาคิดก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เลย ทุกคนสามารถมิ้นได้เลยอยากมิ้นอะไรมิ้นแต่ว่าบางคอมเมนต์มันอาจจะแบบ
คิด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 
ถ้า อย่าเพิ่งดิมันจะหลุดไปมัน
เอาเมื่อเช้าเติมด้วยกันเหรอ
มาแล้ว คือบางคอมเมนต์อะถ้าไม่ใช่พวกผมอะพวกผมมาอ่านคอมเมนต์อะแล้วพวกผมปล่อยผ่านบางคอมเมนต์ที่อาจจะแรงเกินไปพวกผมปล่อยผ่านด้วยความที่แบบไม่ได้คิดอะไร
อืม
แต่ถ้าสมมติอะไรอะสมมติว่าบางคนที่แบบว่าอาจจะแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ sensitive ต่อคอมเมนต์ถ้าเขาเข้าไปอ่านแล้วเห็นคอมเมนต์แรงๆ
อืม
อืม
บางคนอาจจะแบบ เป็นซึมเศร้าได้เลย หรืออาจจะแบบเลิกทำ อะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบว่าอยากจะฝากทุกคนหน่อยว่าแบบเม้นอะไรก็แบบว่าคิดเยอะๆหน่อย
คอมเมนต์ต่อไป
คอมเมนต์ต่อไปคอมเมนต์ต่อไป
ใช่บางคนเห็นหยิกแมวโอ้ยโอ้ตายแล้วโอ้ตายแล้วหยิก
ตายแล้วหยิกแมวรับไม่ได้
ถ้าหยิกแมวแล้วรับไม่ได้ก็เลิกทำแล้วไป แค่คอมเมนต์นั้นก็ โอเค ประมาณนี้ครับฝากไว้คิดแล้วก็ดูคลิปเพื่อความบันเทิง เพราะว่าพวกเราทำคลิปมาเนี่ยอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้ม แล้วก็มีความสุขกับคลิปนั้นๆ ก็อยากให้ดูให้มันเป็นแบบสนุกสนุกไป ก็อย่าไปซีเรียสอะไรมันมากมายสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
เจลลี่ด้วยครับ
ด้วยไฮโยเจลลี่ในใต้ลิงก์นี้เอ้ยในใต้คลิปนี้มีลิงก์ ไปแล้ว บ๊ายบาย มีแค่นี้แหละทุกคน
20,000 วิว
เฮ้ย หลายแสนนะเชื่อไหม
20,000 วิวเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้ จะเป็นกี่แสน ถ้าเกิน200,000นะ
200,000แน่
ให้ผมทำอะไรดี
แล้วแต่เอาคืนพี่ก๊อตด้วย
เออเดี๋ยวไปคิด โอเค
โกนหัวไหม
ถอดหน้ากากด้วย
โกนหัว
ถูกต้อง
โกนหัว
เออโกนหัวเลยเนี่ย
อ่ะได้
skinhead เลยนะ
เดี๋ยวโกนหัวเลย โกนหัวแบบไอ้หน้ากากเมี่ยหัวจริงนะ เอาไอ้โกนหัวนี่เลย เดี๋ยวผมไปนั่ง เดี๋ยวไปโกนถ้าเกิน200,000นะ
หาเลยตามไป
เออแต่ผมว่าเกิน
ไม่เกิน
ไม่เกิน
เกิน
ไม่เกิน
โอเค เสร็จแล้ว ไป